พ่อใหญ่โรเจอร์มักกินขมิ้นขาวแฮง
Flowers.
I take care you like you are buffalo.
I know, I know, I know. I know.
<laughs> ตอนแรกเพิ่นว่ายายมอง take care เพิ่นคือ king เพิ่นว่ายายมองก็เลยว่า No, no, I don't take care you like king. I take care you like you are buffalo and cow.
You say really good. Not too bad.
มื้อนี้ยายมองไปจ่ายค่าน้ำประปา แล้วก็เอารถไปต่อภาษี ก็เลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวจ้ะพี่น้อง บ่ได้เข้าสวนนำมื้อนี้ ก็เลยซื้อลาบกับหมูน้ำตกมาให้เพิ่นกิน บัดนี้เพิ่นซิม ยายมองหลงบอกว่าอย่าเผ็ดแฮง แบบพ่อใหญ่โรเจอร์กิน ยายมองชิมก็ยังเผ็ดจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอาลาบกับหมูน้ำตกนี่ผสมกันเนาะเพิ่นว่า อันหนึ่งบ่เผ็ดแฮงแต่อันหนึ่งเผ็ดคักเพิ่นว่า อ่ะ ก็แล้วแต่ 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 แซ่บบ่พ่อใหญ่โรเจอร์
Mom, do I annoy you? Do I annoy you?
<laughs> You annoy me?
Mm-hmm.
What, what,
I think so. You act like it sometimes. <laughs> It's okay.
Okay, I stop say.
It's okay. It's okay. Talk all you want. It's okay. You don't annoy me. I don't annoy you. Happy family. <laughs> หวานแล้ว สไลเดอร์ อร่อยมาก Stop, stop, stop. Quit it.
ข้อยบ่เว้าดอกพ่อใหญ่ ข้อยย้านเจ้ากับ FC รำคาญเสียงข้อย
You combine the two and it's perfect, okay? Not too spicy, not too bland. It's real, <laughs> it's okay.
วันนี้ยายมองออกไปเฮ็ดธุระหลายอย่าง พ่อใหญ่โรเจอร์ พอกลับมาฮอดห้อง พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นจัดโต๊ะไว้สำหรับสอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์เพิ่น โอ้โห พี่น้องเอ้ย
This come out of the garden?
Yeah.
Ours out of the garden? Oh my gosh.
Yeah. Yeah.
Oh my gosh.
Hey, everything from the garden.
Oh my gosh.
A lot.
Oh my gosh.
สิพาลาวไปซื้ออุปกรณ์ในการเฮ็ดเป็นพาร์ติชัน ABCD อยู่ร้านขายเครื่องเขียนเนาะ จะบ่ฮู้ว่ามีบ่ เพิ่นอยากได้โคมไฟสำหรับตั้งแล้วก็เปิดอีกอันหนึ่ง ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ในการเรียนการสอนเพิ่มอีกอยู่ It's okay. So young, not old. Smell so good.
I feel like a water buffalo.
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นกินผักกินหญ้าคือควายจ้ะพี่น้อง <laughs> I eat like buffalo because I like to eat a lot of vegetable, more than meat and pork.
You eat like buffalo too because you eat like this. You meditate. Like buffalo.
<laughs>
They meditate.
I take care you like you are buffalo.
I know, I know, I know. I know.
<laughs> ตอนแรกเพิ่นว่ายายมองเทคแคร์เพิ่นคือคิงเพิ่นว่า ยายมองก็เลยว่า No, no, I don't take care you like king. I take care you like you are buffalo and cow.
You say lunch, you come and get me. Come, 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 come. <laughs> Eat lunch, come, come, eat lunch.
<laughs> นี่จ้ะพี่น้อง ยายมองก็สิ ในคลิปนี่สิตลกบ่หลายปานใดจ้ะพี่น้อง ในชีวิตจริงที่อยู่กับลาวนี่ มีแต่เรื่องตลก คือตลก ยายมองเว้าภาษาอังกฤษแบบตลกของคนต่างประเทศบ่เป็นเนาะ ยายมองก็ตลกแบบไทยๆ แต่ลาวก็เก็ตจ้ะพี่น้อง ลาวเข้าใจเลย อันใดลาวบ่เข้าใจ ยายมองก็เว้าอธิบายลาวฟัง บัดนี้ลาวก็มาหัวเราะเนาะ
Mom,
อือฮึ
it's just you and me, right? Just you and me?
Yeah.
I don't need it. We don't need a third spoon, do we? Do we need a third spoon when it's just us?
โอเค
<laughs> It's just us.
เพิ่นว่า
We don't need a third spoon.
เพิ่นว่าเฮากินกันสองคนเนาะ บ่ต้องมีช้อนกลางก็ได้เนาะ เพิ่นว่า
Right? We share a spoon, right?
Yeah, yeah. ยายมองตำป่นแห้งไว้อยู่จ้ะ เดี๋ยวยายมองสิเอาป่นแห้งมากิน ยายมองมักกินป่นแห้งกับผักสดๆ จ้ะพี่น้อง ป่นปลาทูนะ ยายมองตำแล้วก็ผัดแห้งๆ ผัดให้เขาแห้งๆ สามารถเก็บใส่ขวดไว้กินหลายมื้อได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่โรเจอร์ลาวเป็นคนบ่มักกินป่นคือยายมองจ้ะ ยายมองมักกินป่น
This is very spicy, Mom.
Oh my God.
Very spicy.
You stop eat. เพิ่นว่า อุ้ย สุดยอดความเผ็ด เพิ่นว่า
Ah, my favorite.
ขมิ้นขาว <laughs> ของโปรดเพิ่น ยายมองเพิ่งเอามาให้เพิ่นกิน
Turmeric, not ginger, turmeric.
No, yeah,
Turmeric.
Not ginger, but I forgot Name.
Turmeric.
I forgot name.
Turmeric. Turmeric. Good for us.
อือฮึ
It helps with inflation. And
อือฮึ
it helps with, I forget, inflammation.
Yeah.
You know. Ah.
<laughs> ยายโรเจอร์ เห็นพ่อใหญ่โรเจอร์กินผักแบบนี้ ยายมองเน้นผักกว่าลาวอีกจ้ะ คูเมา
Mm-hmm.
พ่อใหญ่โรเจอร์มักกินขมิ้นขาวแฮง
Turmeric, turmeric.
อือฮึ
Spicy.
I like to eat.
Inflammation. Helps the inflammation. So good.
อือฮึ
Flowers.
กินดอกไม้เนาะ Good for health, this kind vegetable and herbal. ดอกแคลาวก็บ่ค่อยมักปานใดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าลาวก็กินอยู่